อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
แล้วจะมาทำไมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้มาตรวจบ้านลูกศิษย์นะแถวแถววัดมาหลังจากทำบุญแล้ว ก็มาตรวจให้ อันนี้เป็นเป็นเป็นความ ถูกต้องแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรถ้ามีโอกาส คือบ้านหลังนี้คราวที่แล้วเรามาตรวจเป็นรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ท่านอาจารย์อนุญาตให้สร้างนะ เป็นบ้านตาโตบ้านกระต่าย
บ้านกระต่ายตาโตนะ
เออบ้านกระต่ายตาโตแต่ว่า
อ่า ก็คือข้างหลังอิงทิศตะวันออกที่สองอ่า
เออ เออ ทีนี้ มันต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน เปรียบเทียบกับบ้านเมื่อวาน เมื่อวานตอนค่ำที่ที่เราไปไปอัดรายการกันดึกๆอ่า
ไปไลฟ์บนที่ดินเปล่าเก้าไร่
ที่ดินเปล่าดึกๆ เออ
อืม
เนี่ยอยากจะทำให้ให้พวกเราเข้าใจความความหมายก่อนว่าอะไรที่อาจารย์อนุญาต อะไรที่อาจารย์ไม่อนุญาต คือมันจะทำให้หลายคนเข้าใจได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทิศทางอย่างเดียวมันไม่ได้ช่วยอะไร นะ มันเป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบ หมาบอกและย้ำเสมอเวลาไปอัดรายการกับตาโตเวลาไปไลฟ์ฮวงจุ้ยสัญจรใช่ไหมสำคัญที่สุดคือเรื่องของพลัง
ค่ะ
เส้นทางในการมาของพลัง ทิศทางในการมาของพลัง อันนี้สำคัญกว่า ทีนี้ถ้าบ้านเราหรือที่ที่เราไปเลือกมันไม่มีพลัง เราก็ต้องมีแบตเตอรี่ของเราเอง เราต้องมีแหล่งพลังงานของเราเอง ซึ่งตอนหลังท่านอาจารย์ก็เมตตาทำแซกีให้ เท่ากับว่าเรามีพลังของเราติดตัวแบบแบบไม่ได้ไม่ได้อิงกับเส้นทางเป็นหลักแล้ว
อืม
ทีนี้ส่วนบ้านเนี่ยมันเป็นแค่องค์ประกอบ
ค่ะ
ถ้าบ้านที่อาจารย์อาจารย์พูดถึงก็คืออยู่ให้ถูก หมายถึงว่าเรามากำหนดตำแหน่งในบ้านกินถูกนอนถูก ใช้ประโยชน์จากพลังให้มันคุ้มที่สุด
อืม
อ่ะบ้านแบบนี้ถ้าอาจารย์ก็อนุญาตให้สร้างได้
ค่ะ
อย่างกรณีบ้านหลังเนี้ยที่พอดีฟิตมากมีหมิงถางนิดหน่อย
เนี่ยมีเท่านี้ มีเท่าที่เห็นเนี่ยเลยค่ะ
เออ อ่าแต่ว่าหนึ่งคือเอาละเราไม่ต้องสนใจพลังจากถนนละพี่เขามีแซกีของเขาละสองหลุม
เนี่ยที่ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขามีมีพลังได้ ทีนี้ก็แค่กำหนดตำแหน่งในตัวบ้านว่าในตัวบ้านเนี้ยประตูเข้าตรงไหน นอนห้องไหน
คือเข้ามงคล
อ่า
นอนมงคล
กินมงคล
อ่า
ออกไปอีกทะลุออกไปอีกครัวเป็นตำแหน่งมงคลอีก
ครัว ค่ะ
เตาตั้งทับอัปมงคลในครัวอีก
อ่าหันปากเตาไปมงคลอย่างนี้
อ่า อันเนี้ย อ่า มันก็จะได้สมบูรณ์แบบละนั้นการสูญเสียของพลังสมมติมันมีอยู่หนึ่งร้อยมันก็ไม่ติดลบละ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าบ้านที่มันไม่ถูกเนี่ย มันไม่มีพลัง สมมติพลังมาแค่สิบ ติดลบไปยี่สิบ ทำฮวงจุ้ยยังไงมันก็ไม่กระเถิบ
ค่ะ
อ่า
เหนื่อย
เออ เนี่ยพวกเราต้องพวกเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน ไม่ใช่ว่าถ้าอาจารย์เอะอะมาก็จะให้เราทำแซกี เอะอะมาก็จะให้เราทำ อ่าแซกีก่อนถึงจะอยู่บ้านได้ แต่ถ้าเราเข้าใจ concept เพราะว่าเราคุยเรื่องนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเปิดแล้วว่า
อืม
เหมือนป๋ายกตัวอย่างตัวเองว่า เรารู้ว่าบ้านในหมู่บ้านจัดสรรมันไม่มีพลัง
ค่ะ
เราก็ต้องขออาจารย์ว่าขอทำพลังก่อน หลังจากนั้นเราค่อยบริหาร นะนี่วันนี้มาเจ้าของบ้าน
นี่ไง
เนี่ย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 ไปเราไปคุยกับเจ้าของบ้านก่อนระหว่างรออาจารย์ลงมา
ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่
พี่
กนก
ธนพรฟุก
พรฟุก
ฟุก
ฟุกฮะ
ฟุกป่ะ
ฟุก
โอ้
ฟุช
มึง
ฟุช
ออกเสียงไม่ถูกนะเนี่ย
ฟุช
จากเยอรมนีค่ะ
เออ
เยอรมนีฟุช
สานี่ นามสกุลสามี
นามสกุลสามีค่ะ
ค่ะ
อยู่อยู่อยู่นู่นอยู่เยอรมันกี่ปีแล้วพี่
สิบหกปีค่ะ
อืม
แล้วพี่รู้จักอาจารย์ได้ไง
จากเฟซอ่า
นี่นี่
ออนไลน์เนาะเฟซบุ๊กเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะใช่
ฮวงจุ้ย
กี่รู้
ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
อาจารย์หมา
รู้จักอาจารย์กี่ปีแล้ว
อืม
ได้ประมาณตั้งแต่พศหนึ่งหกค่ะสองศูนย์หนึ่งหก
โอ้โห นานนะ
นานค่ะนาน
ตอนนี้ปีสองศูนย์
สองสามแล้วอ่ะ
เออ
ประมาณ
หก สี่เจ็ดปี
โอ้โหคำนวณนิ้ว
แน่ไหมเหมือนเหมือนเหมือนกำลัง
พอไหม พอไหม
ประมาณเจ็ดปีค่ะประมาณเจ็ดปี
ดูไอ้พวก นิ้วนิ้วพอไหมเจ็ดปี
คือพี่เขาติดตามอยู่ด้วย
เออ
ใช่ค่ะใช่
แล้วจริงๆอ่ะเราเจอพี่เขาอ่ะตั้งแต่มีการไหว้ครูที่เชียงใหม่
นู้นนานแล้วนะ
แรกๆรุ่นรุ่นทางนู้น
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วตอนที่อาจารย์ไปไปเยอรมันนั้นเจอพี่ไหมพี่ไปไหม
เลย
ได้เจอได้ไปต้อนรับอาจารย์ที่มิวนิกด้วยกับน้องๆในกลุ่มเยอรมนี
เออ พี่ไปร้องไปร้องสุ่มสุ่มกระบุงสากให้อาจารย์ใช่ไหม
อ๋อ
ซุมกระเบิดทากฟินกล
เรื่องกระเบนทาง
ึกให้อาจารย์ด้วย
อ่าเคยได้ยินไหมอ่ะลองร้องนี่นี่ต้นฉบับลองร้องนี่
อาจารย์มาแล
เดี๋ยว
เอา
้ว
เดี๋ยว
ร้องร้องต้อนรับร้องต้อนรับ
อ่า
สุ่มกระเบอร์ดิ
ฮะ
เกรงใจ
เอาเหอะ
ไม่ต้องเกรงใจเลย
เอาตัวเองมาร้องซุมกระเบิดทากฟินกลึกหน่อยเร็ว
แต่ไว้ไม่จะพามาพี่ไม่จะ
<laughs> ไม่ เอฟ ซี เขาสงสัยว่าทำไมพี่รอนชอบแซวไอ้สุ่มกระบุงสากเนี่ยมันคืออะไร มันคือเพลง Happy Birthday ใช่ไหมเออ
อ๋อเมื่อปีนั้น
ปีนั้นที่อาจารย์ไป
ใช่ค่ะใช
ไป่เป็นวันช่วงวันเกิดพอดีค่ะ
อ่า
อาจารย์ขา
ดอกไม้ถวายพระเจริญรุ่งเรืองส้มจะไม่คืนพระกินให้ร่ำรวยเงินในซองเป็นความสุขให้ความสุขปลอดภัยทุกประการ
สา สา สาธุ
เออสาธ
สาธุ
ุ
ค่ะ
ค่ะ
อ่านะนี่ เอฟ ซี นี่ก็จากเยอรมันเหมือนกัน
ค่ะมา
ใช่ไหม
อ่า
แก๊งเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเรา
หมาไงพี่สามภาษา
สามหมา
หมาหมา
อ่าแล้วไง
อ่ะ
ต่อจะจะคุยกับพี่เขาต่อไหมอ่ะ
เราต่อเราก็มาคุยใน เดี๋ยวดิครับให้เขาต้อนรับอาจารย์เราไปคุยของเรากัน
โอเคมาค่ะ
อ่ะทีนี้เนี่ยก็
นี่แบบดิ
ในระหว่างการสร้างเนี่ยทิศมันก็ไม่แน่นอนเพราะว่า
อืม
ในการวางตำแหน่งต่างๆใช่ไหมมันก็จะต้องรู้ก่อนว่า อะไรอยู่ตรงไหนอ่ะทีนี้เนี่ยที่สำคัญที่เมื่อกี้เราบอกแล้วประตูเนี่ยมันจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูก
ค่ะ
อย่างพี่เขาคำนวณไว้แล้วว่ามันควรจะอยู่ตรงนี้ อ่าแต่แต่ว่าทีมงานมาทำให้เนี่ยมันต้องเลื่อนไปอีกนิดนึง
คือเนื่องจากว่าพอเวลาละมันมีโครงสร้างที่มันเป็นเหล็กขึ้นมาหรือกระบวนการขั้นตอนในการวัดหรืออะไรก็แล้วแต่พอเวลามันขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยอ่ะ
อ่า อ่า
เราต้องมาวัดซ้ำ
ซ้ำอีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วก็มากำหนดตำแหน่งต่างๆฟังก์ชันในการใช้งาน
อืม
ของบ้านให้เขาอีกทีหนึ่ง อ่ะ อ่านี่อาจารย์ก็กำลังดู ยิ้ม <laughs> หัวเราะฮือนะ ระวังฮะ โอ้โห
แม่ของพี่พรนะคะ พี่สาวคนโตค่ะเด็กเด็กให้คุณหมอน่ะยืนนะ
คือ
เดี๋ยว
เขาจะนอนอยู่อยู่กันกี่คนนะ
หลีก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 
อยู่กี่คนนะฮะ
บ้านนี้ที่
อยู่ ประมาณ สามคน
โอเคมีสามห้องมีสามห้องนอน นี่คือห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองแล้วก็ข้างหลังมีอีกหนึ่งห้องนอน
<laughs> แยกออกไป
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ฟังก์ชันก็คือครัวนอกห้องน้ำนอก แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมถ้าสมมติถ้าเราไม่มาตรวจสอบใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าสร้างห้องครัวกับห้องน้ำผนังเดียวกัน
อือฮึ ใช่
อ่าอันนี้ก็ก็ก็เสียหายอีก
คือเขาเข้าใจในระดับหนึ่งว่าจะต้องสร้างตัดออกไป
อ่า ตัดออก
แต่พอสร้างตัดออกไปแล้วมันมีช่องว่างระหว่างตัวบ้าน
อ่า
กับครัวห้องน้ำก็จริง
ห้องน้ำเออ
แต่แถบครัวกับห้องน้ำคือเขาทำเป็นแถบเลยแล้วก็ทำเหมือนกับเสาที่จะใช้ผนังร่วมกัน
แถบเดียว นั่นแหละ
ซึ่งเราบอกว่าครัวกับห้องน้ำใช้ผนังเดียวกันไม่ได้
เออ จำได้ใช่ก็ต้องต้องตัดออกนะ
ก็นิดนึงเว้น air gap
ใช่ก็เมื่อกี้วัดนั่นก็ประมาณเมตรหนึ่ง
ค่ะ
นี่ก็ แก้ปัญหาให้แล้ว
อืม
ทำแบบ เขาเรียกตู้แบบเมืองนอกอะที่ดึงออกมาเป็นลิ้นชักยาวๆอะ
อ่า
เอาไว้ของแล้วก็ปิดเข้าไปได้แต่ว่ามันก็มันก็กลายเป็นว่าผนังมันคนละชั้นกัน
ค่ะ อืมอืมอืม
อันนั้นก็ก็ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทุกอย่างก็ น่าจะตรงหมดแล้วล่ะทีนี้ก็เหลือแต่ว่าท่านอาจารย์ก็จะกำหนดตำแหน่งนอนตำแหน่งกิน ให้ให้มันแม่นให้มันถูกต้องชัดเจนยิ่งขึ้นนะเพราะตอนนี้โต๊ะกินข้าวเรายังไม่ได้กำหนด
ค่ะ
เราก็ต้องกำหนดโต๊ะกินข้าวก่อนว่าจะกินตรงไหน
อืม
ซึ่งบ้านนี้มันเป็นบ้านที่ตรงอ่ะมันก็จะ บริหารแล้วแปลกๆเพราะมันจะอยู่ตรงกลางหมดเลย
คือเดี๋ยว เอฟ ซี ที่ดูแล้วก็จะแบบว่าตกใจนิดหนึ่งป๋า เนื่องจากว่าที่ผ่านมาน่าจะคุ้น <coughs> กับบ้านยุคแปด เช่นบ้านวัวบ้านเสืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะ
เออบ้าน มันบัว อืม
ข้างหลังอิงทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แต่เนี่ยพอมันเป็นบ้านกระต่าย อ้าว
อืม
อยู่ได้ด้วยเหรอ บางคนบอกอู้ บางคนเนี่ย รู้ว่าแต่ละยุคมี ยี่สิบ ปีใช่ป่ะ
อืมอืม
บ้านกระต่ายเนี่ยก็เรียกบ้านสามถูกต้องไหม
โอ้โหอีกนานเลย
โอ้โห กว่าจะพ้น ยี่สิบ ปียุคเก้านี่ไปอีกนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ ยี่สิบ ปียุคหนึ่งอีกนะ
อ่าเออ
แล้วก็ไปอีก ยี่สิบ ปียุคสอง หกสิบ ปีผ่านไปถึงจะเข้ายุคสามนี้
เออ นะ
มันได้เหรออะไรอย่างเงี้ย บางคนมีคำถามอย่างเงี้ย
อ่า นี่แหละก็อย่างที่บอกว่าหนึ่งคือถ้าอาจารย์เนี่ยเหมือนกับเชฟอะนะ ปรุงอาหารได้ตามวัตถุดิบที่มีให้อันนี้เนื่องจากว่าอ่ะพื้นที่เก่าแก่ครอบครัวอยู่ที่นี่
ใช่เนี่ยครอบครัวทั้งนั้นเลย
อยากอยากได้พื้นที่จริงๆก่อนที่เราจะดูผืนนี้ได้เนี่ยเราไปตรวจให้พี่เข้ามาสามผืนแล้วแล้วมันก็ใช้ไม่ได้สักอันหนึ่ง
สามที่ ค่ะ
อันเนี้ยอย่างน้อยดีที่สุดเท่าที่มีในมือ
อืม อ่า
อ่ะอันนี้กรณีที่หนึ่งสองคืออาจารย์เร่งให้ทำนะให้มันเสร็จเพราะว่ามันจะเป็นบ้านสามในยุคแปดเออมันก็ยังเป็นเป็นมงคลอยู่
ในยุคแปด ค่ะ
ระดับหนึ่งแล้วตัวพี่เขาเองเป็นตะวันออกด้วย
อือฮึ
มันก็ ถือว่าแข็งแรงแล้วกันก็ตั้งใจว่าเอาไว้อยู่ตอนเกษียณกลับมาจากเยอรมันมาอยู่
อือฮึ คือสามแปดนี่เขาเรียกว่าบ้านเหอทู่ใช่ไหม
เออทู่ใช่แล้วเจ้าตัวก็เป็นสามบ้านก็เป็นสาม
อ่า ค่ะ อ่า
เป็นบ้านประธานเนี่ยเป็นบ้านสงบไว้สำหรับเกษียณสุขภาพดี
อื ม โหอายุยืนยาวๆไป
ง่ายๆชีวิตเรียบๆเนี่ยมันมีช้อยอย่างอื่นให้เลือกขออย่างเดียวคือขอให้มีพลัง
ค่ะ อืม
แต่ว่าพวกเราชอบไปเอาชัยภูมิก่อนเอาทิศทางก่อนเอารายละเอียดในบ้านประตูสีอะไรรั้วสีอะไรพื้นแบบไหนก่อน ซึ่งมันผิดไงเหมือนบ้านแรกที่เราเปิดทิปมานะบ้านนั้นผู้ชายอยู่ไม่ได้ พยายามทำฮวงจุ้ยตามที่ท่านอาจารย์สอนมาทุกอย่างและดีขึ้นเป็นลำดับแต่มันไปไม่ได้ไม่สุด
อืม
เพราะว่าสภาพบ้านส่วนใหญ่มันเสีย
อืม
มันเสียโดยมังกรต่ำ
ค่ะ
ถนนเทราดเนี่ยอันนี้คือสภาพแวดล้อมที่เราพูดถึงกันเสมอถ้าสภาพแวดล้อมพอดูได้ในบ้านก็บริหารได้ง่าย
อืม
นะ
ค่ะ
จำไว้เสมอก่อนนั้นเริ่มจะเริ่มทำอ่ะเชิญอาจารย์ก่อน
คือบางคนใจร้อนแล้วเราก็
อืม
จะพบว่ามันเสียหายมากเวลาที่อาจารย์ไปดูบางคนถึงขั้นสร้างใกล้เสร็จแล้วขึ้นโครงแล้วแล้วไม่ได้อยู่อย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ เนี่ยเราเรา เรา ไม่ได้อยู่ใช่เนี่ยเรายังรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจทุกครั้งที่เรามาที่นี่นะ
ค่ะ
ถ้าตาโตจำได้เราจะมีเคส
เราจำได้บ้านที่อยู่ใน
อ่ามีคนหนึ่งใช่ไหม อ่าที่อยู่ในหุบแล้วเขาพยายามตั้งใจที่จะทำบ้านฮวงจุ้ย
ก่อนอืม
แล้วเนี่ยพออาจารย์ตรวจแล้ววิเคราะห์ตามความเป็นจริงเขาก็รู้สึกว่าเขารับไม่ได้
ค่ะ อืม
เขาคิดว่าทุกอย่างมันต้องแก้ไขได้
อืม
เนี่ยแล้วเขาไม่เข้าใจไม่เหมือนพี่กนกพรเขาเข้าใจว่าโอเคในเมื่อมันไม่มีพลังก็ชดเชยมันโดยการสร้างพลังขึ้นมา
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยมันก็เลยทำให้พื้นที่แบบนี้ถึงอยู่ได้ อันนั้นทิศทางถูกแต่สภาพแวดล้อมไม่ถูก ก็อยู่ไม่ได้
อืม อันนั้นเป็นเคสฮือฮาอยู่เหมือนกันที่มันอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคนแล้ว
อืมเราสงสารเขา
เราเราเราพูดถึงอยู่กันทุกวันนี้นะ
อืม
ว่าแล้วเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไงเขาตัดใจได้ไหมจากที่เขาลงทุนสร้างไปใหญ่ขนาดนั้นเขาเข้าใจขึ้นหรือยัง
อืม นั่นแหละ เออ อ่า <coughs> อืม
บอก
ก็อันนี้ก็แล้วแต่วาสนาแล้วนะเราก็เราก็เหมือนท่านอาจารย์ช่วย ช่วยได้แค่ไหนก็แค่นั้น
อืม
เทียบกันนะอีกอันหนึ่งนี้ตาโตก็น่าจะจำได้แถวบางบอนที่ต้อง มีรั้วบ้านมีรั้วสองชั้นเข้ารั้วชั้นหนึ่งแล้วก็ต้องข้ามสะพานแล้วก็เข้ารั้วชั้นสอง
อืมอืมอืม
จำไหมเออแล้วก็สร้างบ้านใหม่เลยกำลังจะเข้าอยู่
ค่ะ อืม
ใช่ไหมพออาจารย์บอกว่าอยู่ไม่ได้ปิดห้องร้องไห้ไปวันหนึ่ง
ค่ะ ใช่จำได้
ได้ออกไปกินข้าวกินปลาตอมใจวันหนึ่งแต่ในขณะที่อยู่ในห้องนั้นน่ะก็คิดขึ้นมาว่า
อืม
ทำไมอาจารย์ว่ามันไม่ดี
อืม
ก็กลับมาเปิดคลิปพวกเราดูใหม่
อ๋อ
ย้อนดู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  ดูทั้งวันเลยดูไปสามวัน
ค่ะ
แล้วก็ลุกขึ้นมาบอกว่ารู้แล้วว่าทำไมอาจารย์ไม่ให้อยู่
อืม
กลับไปดูว่าอาจารย์แนะนำให้ทำอะไรอ่ะอย่างแรกอาจารย์แนะนำให้ทำแซกี
ค่ะ
ก็มาทำแซกีพอทำแซกีปุ๊บก็ขยับ
อือฮึ ค่ะ
ลำดับที่สองอาจารย์แนะนำให้ไปอยู่คอนโดตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่คอนโดละ
อือฮึ ค่ะ
อ่ะชีวิตก็เดินหน้าต่อไป
อืม
เนี่ยมันแตกต่างกันระหว่างคนที่คิดได้กับคิดไม่ได้นะเรามีตัวอย่างแล้วสิ่งที่คุณสูญเสียไปคือเวลาของคุณไม่ใช่เวลาของท่านอาจารย์
อืม
นะสิบปีของคนที่ทำเลย กับสิบปีของคนที่พยายามจะแก้เปลี่ยนทีละนิดทีละนิดทีละนิด แตกต่างกันฟ้ากับดินเลย
ช้ามากเสียเวลาจริงๆอย่างที่บอก
ใช่ นะ เออนี่แหละการที่มาต่างจังหวัดก็จะมีโอกาสที่จะเจอกับลูกศิษย์หรือ เอฟ ซี ที่ มีเคสแปลกๆให้พวกเราดู นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นบทเรียนเอาไว้พวกเราไปติดตามนะดูเรื่อยๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเปิดไปเถอะเปิดเหมือนเปิดเป็นเพื่อนเหมือนป๋าเปิดฟังแล้วก็หลับ
อืม ค่ะ ก็บางคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่อย่างที่ตาโตประทับใจมากกับคำของน้องคนนั้นก็คำคำหนึ่งเป็นเด็กที่ศึกษาอยู่อังกฤษนะอยู่ต่างประเทศ
อืม อืม อืม
ก็อ่ะจับพลัดจับผลูเข้ามาเรียนรู้ฮวงจุ้ยแล้วก็อินมากด้วยแล้วก็เรียนจนจบแล้วก็กลับมาที่เมืองไทยแล้วก็เชิญท่านอาจารย์
อืม อืม กลับมาเรียนใหม่ อืม
ไปตรวจฮวงจุ้ยให้ที่บ้านแก้ไขอะไรก็ทำไปว่ากันไป
อืม อืม
เออแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเปิดดูรายการเรา
อ่า
ทุกวันเพราะว่าเป็นรายการบันเทิง
ทุกวัน มัน <laughs> มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็เหมือนธรรมะฟังทุกวัน
อ่าเขาก็เข้าใจ
นะมัน ถึงวันหนึ่งว่าเก็ต
รู้สิพูดอะไรออกมาเขารู้หมดเลย
เออ
อ๋อ ถึงบางอ้อ หลายๆคนที่เก่งๆ ลูกศิษย์หลายหลายคนที่เก่งๆ
นะ
อย่างคนที่มาจากต่างประเทศคนก่อนที่ตาโตส่งให้ป๋าคุยก็เก่ง
อ่า เออรู้เรื่อง
อ่าแต่อันนั้นอาจจะไม่เข้าใจเรื่องที่พยายามจะแก้เหมือนกันเนี่ย
เออ
ก็จะมีอยู่ประมาณสองประเภทอย่างเงี้ยคือเข้าใจดีมาก
ใช่ใช่ใช่ เออ
กับไม่แก้แล้วไม่ทำแล้วไปเริ่มเริ่มใหม่กับดีมากแล้วก็พยายามจะแก้
อย่า พยายามแก้มันแก้ไม่ได้จริงๆนะอย่าต้องต้องเข้าใจ เหมือนเมื่อกี้หลวงตาบอกสัมมาทิฏฐิ ถูกต้องเข้าใจถูกต้องแล้วมันจะเริ่ม แก้ไขปัญหาชีวิตได้
อืม
อืม อ่ะ
ใช่แล้วต้องปิดท้ายด้วยก่อนว่าอาจารย์น่ะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกศิษย์ทุกคน
ให้ เสมอใช่
ที่มีอยู่ในมือหรือไปหาใหม่ได้
ในมือ
เพราะฉะนั้นทำตามคำแนะนำ
ใช่ คือ เท่าที่มีก่อนนะถ้าถ้าคุณคุณยอมเลือกใหม่
อืม
อาจารย์ก็จะเลือกใหม่ให้แต่ถ้าคุณมีแค่นี้
ค่ะ อืม
อาจารย์ก็จะปั้นให้จากแค่นี้แต่มันมีเงื่อนไขว่าทำแล้วขยับแล้ว
ค่ะ
ต้องติดตามต้อง follow up ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตมันก็ถึงจะพัฒนาขึ้น
ต้อง อืม ค่ะ อ่าฮะ
แล้วเวลาอาจารย์ดูให้เหมือนเมื่อวานนะอาจารย์ไม่ได้ดูแค่คนเดียวอาจารย์ดูทั้ง Family เลยว่า
อืม
อยู่แล้วใครบ้างได้ใครบ้างเสียใครบ้างควรจะปรับปรุงให้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาสก็เชิญนะเชิญท่านอาจารย์ก่อนท่านอาจารย์จะ
อืม
วางมือแต่ว่าช่วงหลังนี้ปลื้มใจวันนั้นไปดูลูกศิษย์เยอะ ก็
เดี๋ยวจะไป
ใจดีขึ้นมานิดหนึ่ง <laughs> อารมณ์ดีขึ้นนิดหนึ่ง
จะดี อารมณ์ดีนะไม่บางทีก็แบบว่าน้อยใจลูกศิษย์ไง
เออ เออเออเข้าใจ
บอกแล้วสอนแล้วยี่สิบปีผ่านไปแล้วกี่สิบปีผ่านไปแล้วทำไมถึงยังบางคนเห็นแล้วอาจารย์เขาสะเทือนใจยังยังอยู่ที่เดิมอยู่หรือไม่ได้ดีขึ้นแต่แค่ไม่ตกลงแค่นั้นแต่มันก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่า
ไม่ค่อยทำ เออ ใช่ ใช่ เออ
happy ไง
ใช่ใช่มันก็มันก็
อ่ะ
รอดไปวันๆน่ะ
ค่ะ
อาจารย์ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
อืม
นะ
จ้ะ
อ่ะติดตามดูรายการไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็ยังไงพรุ่งนี้เราก็ไปทำบุญต่อนะมีโอกาสก็จะพยายาม
ค่ะ
อธิบายหรือว่าอัดวิดีโอมาฝากแล้วกันเท่าที่ทำได้นะเพราะว่าพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
รู้สึกว่าทางวัดเขาจะไม่ให้ถ่ายรูป
เออแต่เราจะข้ามไป
สปป
แล้วเราคุยแล้วกันเราเรามีรายการคุยอธิบายเล่าให้ฟังได้อ่าวันนี้สวัสดีค่ะ
ได้ ได้ ไปก่อนสวัสดีครับ